สวัสดีครับ กิจกรรมความเพียรครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ดจุดหนึ่ง ครับ บัดนี้เป็นครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ตรงกับวันที่ สิบเก้า เดือนมกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ข้าพเจ้านายฉัตรชัย ลิ้มกุนงชัย ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชา แด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สมเด็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัย ครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักกวาเลสุ อัตตาคัจฉันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชัสสะ สุนันตุสังฆโมคทัง สังเคกาเมจารุเปสิริการัตเต จันตาลิเขวิมาเน ทีเปรัตเถจคาเมตารุวนาคาหาเน เคหามัถุมหิเขเตภูมาจายันตุเทวาชลทรวิสเมยคันคัปพนาคาติทันตาสันนิเกยังมุนิวะวะวรวัจนังสาธุโวเมสุนันตุธัมมัสสวนกาโรภทันตา ธัมมัสสวนกาโรภทันตา ธัมมัสสวนกาโรภทันตา บทสวดนมการสิทธิคาถา นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสนังอัญญัง พุทโธเมสนังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะ โสนทิเมโหนตุสัพพทา นัตถิเมสนังอัญญัง ธัมโมเมสนังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะ โสนทิเมโหนตุสัพพทา นัตถิเมสนังอัญญัง สังโฆเมสนังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะ โสนทิเมโหนตุสัพพทา บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกคาถา มหาการุณิโกนาโถ หัตถายะสัพพปาณินัง ปุเรตวาปารมีสัพพะปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจจวัชเชนะมโหนตุสัพพุปัตถวา มหาการุณิโกนาโถ หิตายะสัพพปาณินัง ปุเรตวาปารมีสัพพะปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจจวัชเชนะมโหนตุสัพพุปัตถวา มหาการุณิโกนาโถ สุขายะสัพพปาณินัง ปุเรตวาปารมีสัพพะปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจจวัชเชนะมโหนตุสัพพุปัตถวา บทสวดมหาสมัยสมัยสูตร เอวเมสุตัง เอกังสมยังภควาสเกสุวิหารติ กปิระวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเกนะสติงปัญจมัตเตหิ ภิกขุสัตเตหิสพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิ จะโลกธาตุหิเทวตาเยปุญเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายาภิกขุสังคัญจะอัตโขจตุนังสุทธาวสกายิกานัง เทวานังเอตทะโหสิอายังโขภควาสเกสุวิหารติ กปิระวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสติงปัญจมัตเตหิ ภิกขุสเตหิสเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจโลกธาตุหิเทวตา เยพุญเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายาภิกขุสังคัญจะยานุนะมยัมปิเยนะภควา เตนุปสังกะเมยามะอุปสังกะมิตวาภควโตสันนิเกปัจเจคาตาภะ คาถาภาเสยมาติอัตโขตาเทวตาเสยถาปินามะภรวา ปุริโสสัมมัญชิตังวาพาหังปัสสาเลยะ ปัสสาลิตังวาพาหังสัมมิเชยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอัตตรหิตาภควโตปุระโตปตุระหังสุอัตโขเทวตาภควันตังอภิวาเทตวะ เอกมันตังอัทังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ มหาสมโยปวัตนัสมิงเทวกายาสมาคาตา อาคาตัมหังอิมังธรรมสมยังทักขิตาเยวะอปราชิตาสังคันติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคทังอภาสิ ตัตตภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอัตโนอุชุกมะกังสุสารถิวาเนตานิกะเหตวาอินทิยานิรขันติปฏิตาติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเชตวาขีรังเชตวา ปาริคังอินทขีรังโอหัจจมะเมชาเตจรันติสุทธาวิมลา จักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติ อัตโขอภราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคถังอภาสิเยเกจิพุทธังสรนังคตาเสนเตคมิสันติอปายาภูมิงปหายะมนุสังเทหังเทวกายังปริปุเรสันติติ อัตโขภควาภิกขุอมันเตสิเยปุญเยนะภิกขเวทัสสสุโลกธาตุสุเทวตา สันนิปติปาโหนติตถาคตังทัสนายาภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวเหสุง อาติตะมัทธานังอหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมเยวะเทวตา สันนิปติตาเหสุงเสยถาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมันทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานัง เอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยถาปิไมหังเอตระหิอาจิกิสามิภิกขเวเทวกายานังมามานิ กิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิ ตังสุนาถาสาธุกังมนสิกาโรธาภาสิสามิติเอวัมบันเทติโขเตภิกขุภควโตปัญจโสสุงภควาเอตทะโวจะ สิโลกะมนุสกาสามิยัตถภูมาตทัสสิตาเยสิตาคิเรขปรังปหิตตาสมาหิตาปุตุสีหาวสัตลินาโลมหังสาภิสัมพุโนโอทาตมานัสสาสุทธา วิปัสสนามานาวิลา พิญโยปัญจสเตยตวาวเนกปิรวัตเวตโตอมตยิสัทธาสาวเกสัสเนระเต เทวกายาภิกันตาเทวิชานาถาภิกขโวเตจตปะมะครุงสุตวาพุทธศาสาสนัง เตสัมภาตาหุระหุยานังอมนุสานัทัสนังอเปเกตัสสะมัทขุง สหสังอัฏฐสตลิงสตังเอเกสหสานังอมนุสานามัทสุงอเปเกนันตมัทขุงทิสาสภาภุกาหุง ตัญจะสพังปิญญายะวะขิตวานาจักุมาตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเต เทวกายาภิกันตาเทวิชานาถาภิกขโวเยวหังกิตยิสามิคิระหิอนุปโส สัตตสหสาวยขาภูมากปิรวัตวาต อิทิมันโตจิมันโตวานวันโตยสัตติโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังเสมติงวนัง ชสหัสสาววัตตายขานัตวันนิโนอิทิมันโตจิมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังเสมติงวนัง สาตาคีราติสหัสสายขานัตวันนิโนอิทิมันโตทิมันโตวานวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสติงวนัง อิเจเตโลระสหัสสายขานัตวันนิโนอิทิมันโตทิมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสติงวนัง เวสามิตาปัญจสตายขานัตวันนิโนอิทิมันโตทิมันโตวานวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสติงวนัง กุมพิโลราชาคาหิโกเวปุลสานิเวสนังพิญโยนังสตสาสังยขานังปยิรุปาสติ กุมพิโลราชาคาหิโกโสภาคาสมิติงวนังปุริมัญจาทิสังราชาตถารัตโทปสาสติ คันธพนังอธิปติมหาราชายสัสสิโสพุทธปิทัสสะภะคะโว อินทนามาภพลาอิทิมันโตทิมันโตวานวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสติงวนัง ทักขินันจาทิสังราชาวิรุโหตปัสสาสติกุมบันดานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส พุทธปิทัสพุทธาปิตัสสะภะคะโวอินทนามาภพลา